ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ เป็นยังไงเนาะยาหนิงเนาะได้ข่าวว่า ตอนนี้กำลัง มาเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เลยครับ
ค่ะ
ป้ายแดงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะยูทูบเบอร์มือใหม่วันนี้วันแรก
อ่า โอ้เพิ่ง
กำลัง โหลดเข้ายังไม่เข้าเลยนี่ <laughs> ค่ะเพิ่งทำวันแรก
ครับ เพิ่งทำวันแรกนะครับ อ๋อ แล้วชื่อช่องชื่ออะไรครับ
ชื่อย่าหนิงกกอกค่ะ
อ๋อครับ
บอกว่าป้าจำลองตั้งให้ว่าย่าหนิงพระขม้ากกอก
อ่า
แต่เขาลืมพระขม้าลง
ครับ อ่า
เขาทำย่าหนิงกกอกเฉยๆ
ก็เลยกลายเป็นย่าหนิงกกอก
ย่าค่ะพระขม้าก็เลยหายเลย
ครับ ครับ
โอ้ยปวดแล้ว
ลื่นครูบา
เออ
อันนั้นแหละมันลื่นครูลื่นบา
โอ้
เขาบอกผ้าขาวม้ากก
กกอก
เออ
อก
แม่ป้าจำลองก็ตอกย้ำ
เออ
เจ้ามีต้องเอาย่านิงผ้าขาวม้ากก
อีก เออ
เออ
อก
ใช่ลื่นภูลื่นบาก็ไปบอกเขาย่าหนิงพระขม้ากกอกเขาก็เลย
เออ
มันยาวไป
ลืมพระขม้าเขาก็เอาแค่ย่าหนิงกกอก
อ่า
มันยาวไปผ้าขาวม้า
โอ้ยมันยาวไปมั้ง
ไม่ยาวผ้าขาวม้ากกอก
แล้วฝาก ฝากอะไรไปหา
เออ
ไม่ต้องเอาย่า
FC ไหมคุณย่าหนิง
ค่ะฝากไลน์ไปหา FC ด้วยนะคะ
ฝากอะไรไปหา FC
ช่วยติดตามย่าหนิงด้วยนะคะ
ครับ
ย่าหนิงกำลังเป็นงูปลาปลาไม่รู้จะรอดหรือไม่รอด
ผ้าขาวม้า กกอกแน่มันไม่ได้ยาวได้
ย่าหนิงเพิ่งกำลังเริ่มทำค่ะ
ถ้าเจ้าไปเติมว่า
แล้วก็
ย่าหนิงผ้าขาวม้ากกอกเอออันนั้นยาว
ย่าหนิง ย่าหนิง ลงคลิปไปกี่คลิปแล้วตอนนี้
ยังไม่ได้พอคลิป ยังไม่โหลดก็ยังไม่เห็นเลยโอ้
อ๋อ อ๋อครับ
ไอเขาทำก่อนนะได้คลิปหนึ่งบ่เหรอที่เขาทำลงให้คลิปหนึ่ง
เพิ่งทำเนาะ ครับ ผมเห็นมีอยู่สองคลิปสามคลิปอะ
บ่โอ้นี่ขนาดคลิปตัวเองก็ยังไม่รู้เลยนี่จะไหวไหม
สองคลิป ครับ
จะไหวไหมนี่
ไปนำ อันนั้นมาแล้วบอก
อ่า
ตลกไหมล่ะ
ฝากช่องครับฝากช่องครับฝากช่องได้เลยครับตอนนี้
ค่ะค่ะฝาก ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
ครับ
ย่าหนิงกกอกนะคะ
ครับ
เป็นยังไงก็ช่วยติดตาม ช่วยดูช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดสไปบอกป้าจำลองบอกว่ายังไงนะป้าจำลอง
กด Subscribe ใบมะกรูด
<laughs> Subscribe ใบมะกรูดด้วยนะคะ
<laughs> ติดตามย่าหนิงด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับโอเคนะครับ
เพื่อจะพอมีรายได้ขายเสื้อผ้าค่ะเพราะย่าหนิง
อ๋อเนาะครับจะได้มีรายได้เสริมกันเนาะ
ค่ะเพราะจะทำขายเสื้อผ้าขาวม้า
ครับ อ่า
พอได้เวลากลับถึงบ้าน แล้วก็จะทำขายทาง
ครับ
YouTube ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
โอเคครับ
ค่ะช่วงที่เรากลับถึงบ้านตอนเย็น
ครับ
ก็มีเวลาอีกค่ะ
ครับ
รายได้จะได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ยังยุ่งไม่พอใช่ไหม
ค่ะ ยังยุ่งไม่พอ วันเมื่อเช้าที่ก็กินยาความดันมาแล้ว <laughs> ก่อนจะมา
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ
ที่มาคุยกันครับสวัสดีครับ